ไปละ ไปไป
ขอพระองค์ทรงลงมาด้วย
มีไหม
ใจ
มันไม่ยากเท่าไหร่คำสอง
โอเค อ่ะทุกคนไปเริ่มจากโซ่ก่อน
ครับ
เพลงนี้อารมณ์เพลงเป็นยังไง
ก็แบบเศร้าครับเหมือนแบบ คิดถึง คนแบบอดีตอะที่แบบเหมือนทำให้เราเจ็บปวด ที่เคยโดนผู้หญิงทิ้งอะไรเงี้ยครับแล้วแบบเขาก็มาเตือนตัวเองแบบบอกว่า ช้ำเนี้ยต้องจดจำสอนแบบให้รู้ตัวเองว่าแบบ ควรทำยังไงครับแบบ
ควรทำยังไง
ต้องแบบ ต้องควร ชั่งใจไว้บ้างแบบอย่าให้เขาไป อย่าไปรักเขาให้หมดใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะคะให้รักตัวเองให้เหลือใจไว้บ้างนะคะสอนด้วยความเจ็บปวดถูกไหมคะฉะนั้นคุณจะจินตนาการยังไงดีคะในเพลงนี้
ก็จินตนาการ ถึงใครคนหนึ่ง ที่เคยทำให้เราเจ็บปวดพอเราจะมีรักใหม่เราก็แบบ
ต้องเป็นลักษณะของการเพิ่งถูกทิ้งด้วยนะ
ครับ
มันต้องเวลาเราจินตนาการค่ะเราต้องจินตนาการว่า เพิ่งเกิดขึ้นเหตุการณ์เนี้ยเพิ่งเกิดขึ้นไม่ใช่แบบว่า ต้องจินตนาการว่าเราเพิ่งถูกทิ้งเพิ่งถูกปฏิเสธมาแล้วเราอยู่ในที่เนี่ย ยังอยู่ในความเงียบเหงาเหมือนเราอยู่เพียงเดียวดายใช่ไหมคะมันเหมือนกับที่ที่เราเคย <clears throat> ที่ที่เราเคยอยู่มันเคยมีเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ตอนนี้มันไม่มีเราเห็นเป็นภาพไปเลยนะคะโอเคเนส
ของเนสเป็น เศร้าเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเรียงได้ไหมโซ่
ครับ